หยุดแบกโลกไว้คนเดียว เคล็ดวิชาสละทุกข์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล การมีชีวิตที่หนักอึ้งไม่ได้แปลว่าคุณมีภาระเยอะ แต่มันแปลว่าคุณกำมันไว้แน่นเกินไปต่างหาก ทำไมเราถึงทุกข์ เจริญพรและสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ในฐานะผู้ที่คลุกคลีอยู่กับกระแสแห่งธรรม ผมขอบอกคุณตรงๆแบบไม่เกรงใจกิเลสเลยว่า โลกนี้ไม่ได้รังแกคุณ มีแต่คุณนั่นแหละที่รังแกตัวเองด้วยการไม่ยอมปล่อย เรามักถูกสอนให้ไขว่คว้า ให้สะสม และให้เป็นเจ้าของ แต่เราไม่เคยถูกสอนวิธีวางลงเมื่อมันเริ่มหนัก ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตมนุษย์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราไม่มี แต่มันเกิดจากสิ่งที่เรามี แต่ยังอยากยึดไว้ ทั้งที่ความจริงมันไหลผ่านไปเหมือนสายน้ำ เนื้อหาต่อจากนี้คือมหากาพย์แห่งการปล่อยวาง ที่จะกระเทาะเปลือกความยึดติดของคุณทีละชั้น เพื่อให้คุณได้พบกับความว่างที่เต็มเปี่ยม บทที่หนึ่ง มายาการของคำว่า ของฉัน ลองนึกภาพคุณเดินจูงมือเด็กคนหนึ่ง แล้วเด็กคนนั้นสะดุดล้ม คุณอาจจะตกใจ แต่ถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกของคุณ คุณจะใจสลาย ความต่างอยู่ที่ไหน ความต่างอยู่ที่คำว่า ของฉัน หนึ่ง เราไม่ได้เป็นเจ้าของแม้แต่ร่างกายตัวเอง ถ้าคุณเป็นเจ้าของร่างกายนี้จริงๆ ลองสั่งมันดูสิครับ ห้ามแก่ ห้ามป่วย ห้ามผมหงอก ร่างกายนี้คือธาตุตามธรรมชาติที่เราขอยืมจักรวาลมาใช้เพียงชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนกลับสู่ดิน น้ำ ลม ไฟ การยึดว่ากายนี้คือเรา คือสาเหตุแรกของความตระหนกเมื่อความเสื่อมมาถึง สอง ความคิดไม่ใช่ตัวเรา เรามักหลงเชื่อว่า ฉันคิดดังนั้นฉันจึงมีอยู่ แต่ความจริงคือ ความคิดมันไหลมาเองเหมือนเมฆบนท้องฟ้า คุณไม่เคยสั่งให้ความคิดโกรธเกิดขึ้น แต่มันเกิดเองตามเหตุปัจจัย การไปยึดติดกับความคิดว่า นี่คือความคิดของฉัน ทำให้เราไหลไปตามกระแสอารมณ์จนหาความสงบไม่เจอ บทที่สอง กฎเหล็กของจักรวาล อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ถ้าคุณเข้าใจสามข้อนี้ คุณจะเริ่มปล่อยได้โดยอัตโนมัติ เพราะคุณจะรู้ว่าไม่มีอะไรคุ้มค่าพอให้ยึด อนิจจัง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความสุขมาแล้วก็ไป ความทุกข์ก็เช่นกัน การพยายามยึดสิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาไว้กับที่ คือการฝืนธรรมชาติที่เจ็บปวดที่สุด ทุกขัง สิ่งใดที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ สิ่งนั้นทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ มันจึงมีความบีบคั้นในตัวมันเอง อนัตตา ไม่มีตัวตนที่ถาวร ทุกอย่างคือการประชุมกันของเหตุและปัจจัย เมื่อเหตุหมด ปัจจัยดับ ทุกอย่างก็สลายไป บทที่ สาม ศิลปะการปล่อยวางในชีวิตประจำวัน การปล่อยวางไม่ใช่การช่างมันแบบทิ้งขว้าง หรือการเป็นคนไม่รับผิดชอบ แต่คือการทำหน้าที่ให้เต็มที่ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ วิธีฝึกปล่อยแบบ ห้า ระดับ หนึ่ง วางอดีต อดีตคือเช็คที่ถูกเบิกไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต คือการลงโทษตัวเองซ้ำๆในเรื่องเดิม สอง วางอนาคต อนาคตคือดวงไฟที่ยังไม่จุด การกังวลเกินไปคือการจ่ายดอกเบี้ยให้ปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้น สาม วางความคาดหวังในผู้อื่น คนอื่นไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตามใจคุณ เมื่อคุณไม่คาดหวัง คุณจะไม่ผิดหวัง สี่ วางคำชมและคำด่า คำชมคือลมปากที่ทำให้พองลม คำด่าคือลมปากที่ทำให้แฟบลง ทั้งคู่คือลมที่พัดมาแล้วก็หายไป ห้า วางความสำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้วให้รู้ว่าจบแล้ว อย่าแบกหัวโขนความสำเร็จไปทุกที่ เพราะมันจะหนักหัวจนคุณก้าวต่อไปไม่ได้ บทที่ ห้า ความว่างที่ไม่ใช่ความสูญเสีย หลายคนกลัวการปล่อยวาง เพราะคิดว่า ถ้าฉันไม่ยึดไว้ ฉันจะเหลืออะไร ลองนึกถึงแก้วน้ำครับ ถ้าในแก้วเต็มไปด้วยน้ำโคลน คือความโกรธ ความโลภ ความหลง คุณจะเติมน้ำสะอาด คือความสุข สงบลงไปไม่ได้เลย การเทน้ำโคลนทิ้ง คือการปล่อยที่ว่างนั้นให้กลายเป็นโอกาสของความสุขที่แท้จริง มือที่กำไว้แน่นย่อมรับอะไรใหม่ไม่ได้ แต่เมื่อคุณแบมือออก คุณจะสามารถรับได้ทั้งจักรวาล บทที่ ห้า สรุปหัวใจสำคัญของการเข้าถึงธรรม ความลับที่นักปราชญ์ทั่วโลกค้นพบคือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเพิ่มสิ่งที่เรามี แต่เกิดจากการลดสิ่งที่เรายึดถือ เมื่อคุณเลิกเป็นเจ้าของโลก คุณจะกลายเป็นเจ้าของความสงบที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ คุณจะมองเห็นความงามของดอกไม้ โดยไม่ต้องเด็ดมันมาครอบครอง คุณจะรักใครสักคนโดยไม่พยายามเป็นเจ้าชีวิตเขา นั่นแหละครับคืออิสรภาพที่แท้จริง ข้อคิดวันนี้ กำกำแพงไว้ก็ได้แต่กำแพง ปล่อยมือจากกำแพง คุณจะได้พื้นที่กว้างขวางรอบตัว ความทุกข์ไม่ได้มีไว้แบก แต่มีไว้ให้รู้ เมื่อรู้แล้วก็จงวางลงเสียเถิด ชีวิตนี้สั้นเกินไปที่จะแบกก้อนหินไว้ในใจ ถ้าเนื้อหานี้ทำให้ใจคุณเบาสบายขึ้นหรือไม่ กดติดตามเพื่อร่วมเดินทางบนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ และรับพลังใจในการใช้ชีวิตที่เบาสบายกว่าเดิมทุกวัน วันนี้คุณตั้งใจจะปล่อยอะไรลงบ้างครับ ลองพิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยสิครับ